เพลง ยอดชายใจหาญ คำร้อง ท่านผู้หญิงละเอียด พิบูลสงคราม ทำนอง ครูเอื้อ สุนทรสนาม
โอ้ยอดชายใจหาญขอสมานไมตรี น้องก็ร่วมชีวีกอบกรณี ชาติแม้สุดยากลำเค็ญ ไม่ขอเว้นเดินตามน้องจะสู้พยายามทำเต็มความสามารถโอ้ยอดชายใจหาญขอสมานไมตรี น้องก็ร่วมชีวีกอบกรณี ชาติแม้สุดยากลำเค็ญ ไม่ขอเว้นเดินตามน้องจะสู้พยายามทำเต็มความสามารถ เพลง ชาวไทย ชาวไทยเราเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เป็นสนุก เรื่องสุขสบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรี มี เอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้ ชาติเกิดจำบูรณ์เพื่อความสุข บูรณ์ของชาวไทยเราเอ๋ยชาวไทยเราเอ๋ยว่าอย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เป็น เรื่องสุขสบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรี มี เอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้ ชาติเกิดจำบูรณ์ ของชาวไทยเราเอ๋ย
โอเค นะ ครับ แล้วอย่าลืมถ้าเพื่อนเขาขอคำแนะนำ